สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์ เช้าวันทำงานของทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ได้เวลาที่จะผสมสูตรปุ๋ยหมักของเราแล้ว นี่ อาหารวิเศษของพืช ที่เราจะเอาไปผสม ตอนนั้นที่เราหมักกล้วยไว้จำได้ไหมคะเพื่อนๆ ตอนนี้ระยะเวลาก็ เนาะเกินพอละ <laughs> กล้วยของเราน่าจะย่อยสลายอย่างดีแล้ว อันนี้ก็คือน้ำซาวข้าว เนาะ แต่นี่ก็นี่ ผงวิเศษ <laughs> ผงวิเศษ ค่ะ อุปกรณ์สำหรับตวง เนาะ เดี๋ยวเราก็จะผสมสูตร พวกนี้ ลงในน้ำซาวข้าวก่อน แล้วก็ โคเลโคเลโคเล ให้เขาละลาย แล้วเราก็จะไปผสมใน กล้วยหมักหรือปุ๋ยหมักของเรานะคะ มา เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่ผงวิเศษ ผงวิเศษของเรานะคะ นี่ นี่หนึ่งช้อน ใส่ผงวิเศษ สองช้อนนะคะ พูดหน่อยนึง ใส่ผงวิเศษสองช้อน นะคะ เพราะว่าปริมาณปุ๋ยของเราค่อนข้างจะเยอะหน่อย เราก็จะผสมให้เข้มข้น นี่ผงวิเศษ และนี่ก็น้ำอมฤต <laughs> น้ำอมฤตน้ำวิเศษ น้ำวิเศษโน่หยดหยด หนึ่งช้อน อุ้ย <laughs> สองช้อน น้องแมวรบกวนสมาธิ <laughs> อ่า สามช้อน เราใส่สี่ช้อนไปเลยนะคะเพื่อนๆ อ่าค่ะ ปิดฝาก่อน เดี๋ยวจะหกคว่ำซะหมด เนาะ ค่ะ มาถึงขั้นตอนการ โคเล่โคเล่โคเล่ หอมมากเพื่อนๆ หอมมากหอมมาก ตัวนี้เขาจะไปช่วยดอกนะ ไปช่วยเรื่องการติดดอก บำรุงต้น บำรุงดิน บำรุงต้น ช่วยการติดดอกด้วย บำรุง บำรุงต้น บำรุงดิน ให้ พร้อม ที่จะออกดอก ส่วนตัวกล้วยหมักของเราตัวนั้นน่ะ เขาก็เป็นตัวบำรุงอีกตัวหนึ่งนะ ให้งาม ให้งาม แล้วก็ คือ คือให้ต้นไม้ ให้ต้นไม้ของเรางามเนาะ ติดดอกออกผลได้ไว แต่ตัวกล้วยหมัก ปุ๋ยกล้วยหมักของเราเนาะ เราก็ผสมกับมะละกอด้วย ถ้าเป็นผลไม้ เราก็จะใช้ตัวมะละกอหมัก เอาไปลด เอาไปลดเนาะ และตัวปุ๋ยมะละกอของเรา เราก็ผสมสูตรนี้ลงไปด้วย ช่วยความหวาน ช่วยให้เวลา ที่เขาออกดอกออกมาแล้วดอกเขาไม่ร่วง ให้ขั้วเหนียว นั่นแหละค่ะ โคเล่โคเล่โคเล่ น่าจะละลายแล้วแหละเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาไปผสมในถังปุ๋ยหมักของเรานะคะ ไปดูหน้าตา จากระยะ ที่เราทำมาวันนั้นก็นานอยู่เนาะ น่าจะเกินสี่สัปดาห์แล้วแหละ <laughs> ไปค่ะ เราไปดูถังปุ๋ยหมักกัน ก่อนจะไปถึง ถังปุ๋ยหมักต้องผ่านด่านก่อน พอเติมน้ำให้เขา เขาก็จะชูคอขึ้นมาขอกิน เพื่อนๆ เห็นไหม เห็นไหม เขาจะพูดชูคอขึ้นมาขอกิน นี่ นี่ นี่อยู่ใต้ต้นกะเพรา สงบสันติ <laughs> สงบสันติ <laughs> นี่ ไม่ยุ่งกับใครอยู่ใต้ต้นกะเพรา เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่เขาอยู่ใต้ต้นกะเพรา มีอ่างเล็กอ่างน้อยด้วย อันนี้เงียบกริบเลยสงสัยจะยังไม่ตื่นขึ้นมากิน นี่ นี่ค่ะ อ่างเล็กอ่างน้อย <laughs> ดูกะเพราบ้านเรา ดูกะเพราที่บ้านเรา เห็นไหม สวยงามมาก เพื่อนๆ เนี่ยจะขึ้นบ้านเลยค่ะ กะเพราที่บ้านเรา เห็นไหม <laughs> จะขึ้นบ้านเลยค่ะ เดินลงมาก็เก็บใบกะเพรา เอาไปใช้ได้เลย ไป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 ให้ถึงถังหมักกันเสียที มาค่ะทุกคน เรามาถึงแล้ว นี่ก็หน้าตาของเขา นี่ ไม่เหม็นนะ แต่กลิ่นเหมือน เหมือนเหล้ามากเลย <laughs> ทุกคน เพราะกากน้ำตาลไง กากน้ำตาลที่เราใส่เข้าไปวันนั้นให้เขาย่อยสลายอ่ะ เนี่ย กลิ่นใช้ได้เลย เนี่ย คนกลิ่นใช้ได้เลย นี่ เราก็จะผสมสูตรของเราลงไปนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ใส่เขาทั้งหมดนี้นะ เราจะแบ่งใส่นะ ปุ๋ยของเรามีสามที่ นี่อีกหนึ่งที่ เนาะ นี่หนึ่งที่ แล้วก็ อันนี้ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมักมะละกอ อันนี้ถูกผสมสูตรไปหลายตัวแล้วนะ นี่ นี่ ที่เห็นสีเขียวนี้ คือสาหร่ายนะคะทุกคน เนี่ย โปรตีนอย่างดีเลย โปรตีนอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้เป็นทั้งปุ๋ยหวานทั้งบำรุงต้น บำรุงต้น บำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงดิน ได้ครบทุกอย่างเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปผสมสูตรพิเศษของเราลงไปด้วยในนี้เนาะ ตัวนี้เราเอาเอาไปหมักน้ำรดทุกวันนะเพื่อนๆ เนี่ย ตัวสาหร่ายเนี่ย ตัวสาหร่ายหางกระรอกเนี่ย เป็นโปรตีนอย่างดีเลย กลิ่นเขานะ กลิ่นเขาใช้ได้เลยนะ สาหร่ายเนี่ย กลิ่นเหมือนปลาเลยอ่ะ <laughs> เป็นโปรตีนอย่างดีเลยเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาสูตรผสมพิเศษของเราเนี่ย เอามาผสมใส่ ตัวนี้เราก็จะใส่หนึ่งกระบวย ประมาณเท่านี้เนาะ ประมาณเท่านี้เนาะ เติมนิดนึง โอเค นี่ นี่เราก็จะผสมลงไปเนาะ ผสมลงไป แล้วเดี๋ยวก็ให้เขา ละลายเข้ากัน ทุกส่วนอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะหาไม้มาคนอีกรอบนึงเนาะ เพราะขันนี้ก็ ไม่ทั่วถึง อืมแต่ก็ถังโน้น ถังโน้นน้อยหน่อยนึง อันนี้ก็เป็นกล้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้กล้วยผสมกับมะละกอ ถังโน้นน้อยหน่อย เราก็จะใส่แค่ครึ่ง แค่ครึ่งเดียว ครึ่งเดียว เพราะว่าสูตรของเราเข้มข้นเนาะ นี่ นี่ ตัวนี้คนได้ ถังไม่แน่น ตัวนี้คนได้เลย ตัวนี้ถังไม่แน่น อันนี้ใส่เป็นลูกเลยค่ะ รีบมาก ไม่มีเวลาจะหั่น <laughs> แต่เขาก็ย่อยนะ ก็ย่อยนะ นี่เราไปกดเนี่ยนิ่ม นิ่มนิ่มหมดเลย นิ่มหมดทุกลูกเลย อ่า ไม่เหม็นเน่านะทุกคน กากน้ำตาลเนี่ยช่วยย่อย ช่วยย่อยเขาไม่เหม็นเน่านะ ไม่เหม็นเน่านะคะ เป็นกลิ่นกากน้ำตาลหมดเลย ที่เหลือนี้เราก็จะไปใส่ถังใหญ่ ไปใส่ในถังใหญ่เลยนะคะ เหลือนี้เนาะ ใส่ในถังใหญ่เลย ซึ่งปริมาณ เดี๋ยวเราลองเทดู ที่เรากะมา เนี่ยได้เลย ได้เลย เนี่ยค่ะ ใส่ในถังใหญ่ เนาะ ประมาณกระป๋องครึ่ง เกือบสองกระป๋องอะ่ะ นี่ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ลองทำใช้ดูนะคะ ดินของเราก็จะไม่แน่นด้วย ปุ๋ยประเภทนี้นะคะ ดินของเราก็จะไม่แน่น ถ้าเราใส่ปุ๋ยชีวภาพอะดินเราก็จะแน่น รากพืชก็จะ ออกหากินไม่ค่อยได้เนาะ รากพืชเขาก็อยากออกเนาะ เพราะเราเคยดึงต้นไม้ขึ้นมาเนาะ ตรงที่ดินแน่นๆนะนะ เราดึงขึ้นมา รากเขาเป็นฝอยเลยนะ กระจุกอยู่กับต้นน่ะ เพราะว่าเขาแทรกลงไปในดินไม่ได้ ดินแข็งมาก แต่ถ้าเรารดน้ำปุ๋ยพวกนี้ไปอ่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปกติที่เรารดนะเนาะ ดินเขาก็จะซุย รากพืชก็จะออกหากินได้ดี นี่ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถังนี้เรา เดี๋ยวเราจะหาไม้มาคนให้ถึงก้นถัง ให้ดู ชะอม เห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ย แล้วรดปุ๋ย รดปุ๋ยพวกนี้ทั้งนั้นเลย ชะอมที่เราเคยถ่ายให้ดู วันนั้นกับวันนี้ผิดกันเลย เห็นไหมคะ นี่ยอดอวบ นี่ ยอดอวบอวบ เห็นไหม อันนี้เป็นชะอมไร้หนามนะคะเพื่อนๆ เป็นชะอมไร้หนาม เขางามมาก เขางามมาก เนี่ย แล้ววันนี้เราเพิ่งตัดไปนะ เราเพิ่งตัดไป แต่เขาก็แตก ออกยอดให้เรา กินได้ทันเลยอ่ะ นี่นี่กำลังเริ่มออก เริ่มออกยอดอีกแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ นี่ก็งามเห็นไหม ผักกินใบกินยอด มะตูมซาอุเพื่อนๆ เนี่ยอร่อย กินกับน้ำพริก จิ้มน้ำพริก หรือจะกินกับส้มตำก็ได้ นะคะ งามมากเลย เนี่ยงามมากเลย เพื่อน นี่เห็นไหม ดูโคนต้นเขาสิ ยะนาง เราปลูกยะนางไว้ เดี๋ยวจะทำการรดน้ำ น้ำที่ผสมปุ๋ยตัวนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเอามาผสมน้ำรดเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะ เราจะใส่ไว้ในอ่างใหญ่นะ เอาน้ำเนี่ยไปใส่ไว้ในอ่างใหญ่ ผสมกับน้ำแล้วก็เอามารด งามมากเพื่อนๆ นี่ค่ะ กล้วยเราก็แอบรดด้วยนะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็ โดยรวมวันนี้เรื่องราวของการผสมสูตรปุ๋ยของเรา ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ให้ชมต้นไม้งดงาม เถายานางไม่ต้องไปหาไกล นะคะ นี่ เห็นไหม ต้นเล็กต้นน้อย งามไปหมด เนี่ยค่ะ วิถีชาวบ้าน ชีวิตวิถีชาวบ้าน ของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พี่รัก แฟมิลี่ V หนึ่ง ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ